สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่กับเสือเมืองช้างพี่นิยมธนชัยนะครับ จากจังหวัดสุรินทร์ และก็พี่ๆเพื่อนๆชมรมจักรยานทัวริงอินโดจีน โครงการจักรยานปั่นไปฝากความคิดทอดพุ่มพวงให้แบ่งปัน มอบอุปกรณ์การแพทย์และอุปกรณ์การศึกษาให้โรงหมอน้อยโพนคำโรงเรียนประถมสมบูรณ์คำแก้วเมืองหินเหิบ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟประชานิยม เป็น destination เป็นร้านกาแฟที่พลาดไม่ได้ของเมืองหลวงพระบางริมแม่น้ำโขงนะครับ มาตอนลูกค้าก็จะเยอะมากนะฮะเป็น จุดเช็คอินที่ใครมาหลวงพระบางเลยจะต้องมา กาแฟประชานิยมครับ ท่านอื่นบ้างท่านอื่นใคร
บรรยากาศวันนี้เป็นไง
บรรยากาศวันนี้ร้านกาแฟช่วงเช้าคนเยอะมากครับพอดีเราได้มานั่งโซนริมน้ำก็ได้ ชมวิวแม่น้ำโขงอากาศดีครับอากาศเย็นประมาณ 18 องศา
ครับ อาจารย์อ้วน
แล้วก็ นอกเหนือสิ่งอื่นใดอาหารเขารสชาติดีมากๆครับ เยี่ยมครับ
อะไร
ยินดีฮะได้นั่งร้านประชานิยมร้าน signature ประเทศลาวสปป.ลาวเวียงจันทร์
ครับ
ไม่ใช่เวียงจันทร์หลวงพระบาง
โอเคพี่ยม
วันนี้เรามาเมือง ภูเขา สายหมอก และสายน้ำหลวงพระบางเมืองเก่า อันมีคุณค่าของประเทศลาว
ครับ
ผมมาเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว
ครับ
แตกต่างกันมากเลยกับวันนี้ น้ำใจดี หลวงพระบางครับ
วันนี้มากินกาแฟลาว ที่หลวงพระบาง อร่อยมาก
พี่หมูหน่อยพี่หมู ขอบคุณครับนี่คือทีม เสืออินโดจีนของเรานะครับ เรานอนที่หลวงพระบาง2 คืน นี่ที่นี้ก็คือ ร้านกาแฟประชานิยมของ เมืองหลวงพระบาง อาจารย์ชยันพูดหน่อย
ครับ มื้อเช้าครับข้าวเปียกหลวงพระบางริมแม่น้ำโขง รสชาติ โอเคนะ
อร่อยเยี่ยม ครับผม
เพิ่งชิมครั้งแรก
ครับผม
ตัวเดือดเสร็จได้วันละกี่บาท อาทิตย์ละแสน แล้วเอาตังค์ไว้ไหนหมด เก็บไว้ หน้าหนาวนี่ได้หน้าหนาวนี่ได้กี่แสนแล้ว ไม่รู้ขอค่าคุ้มครอง100,000
<laughs>
ขอค่าคุ้มครอง ไม่งั้นไม่ปล่อยตัวไป โอเคขอบคุณครับเก่งมากครับ
ขอบคุณครับครับขอบคุณครับครับ ลูกค้าเยอะมาก สมชื่อประชานิยมจริงๆนะครับ กลางใจเมืองหลวงพระบาง เนี่ย ฝั่งนี้ก็เป็น ริมน้ำโขงนะครับ ที่เราเห็นเรืออยู่ นะครับ อยู่ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนี้ก็มี เยอะเลยนะครับ เป็นเรือท่องเที่ยว ถ้าใครอยากล่องเรือท่องเที่ยวล่องได้นะครับ โดยเฉพาะตอนเย็นๆนี่ สวยมากนะครับ เดี๋ยว เรานอนที่หลวงพระบางอีกหนึ่งคืน เดี๋ยวคืนนี้ล่องเรือ ชมเมืองหลวงพระบาง ตรงนี้คือแม่น้ำโขงนะ แม่น้ำโขงก็จะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแม่น้ำคาน บริเวณเมืองหลวงพระบางนี้ก็คือแม่น้ำโขงกับแม่น้ำคาน มาบรรจบกัน ไหลจากหลวงพระบางก็จะเข้าสู่ประเทศไทยโน่นนะครับ ที่ภูโคกงิ้ว อำเภอ เชียงคาน เดี๋ยวคืนนี้นอนที่หลวงพระบางอีกหนึ่งคืน
หลวงพระบางเจ้ายังสบายดีบ่ หลายปีจึงได้มาพอ ดนนานโนเขาจึงได้พบกัน พ่อแม่พี่ป้าน้าอาเฮาแต่นาอยู่กะเทิงสำราญผู้เยอะอย่าเยิงยิ่งมัน สายน้ำขานสบายสบายบ่นา